เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดวงกลมขึ้นมานะครับ มีขีด เส้นโค้ง เส้นตรง เส้นโค้ง นะครับ ก็จะตามด้วยเส้นโค้งอีกครั้งหนึ่ง เส้นโค้งด้านใน ยังไม่บอกนะครับว่าตัวอะไรนะฮะ แล้วก็วงรี สองวง ตามด้วยวงกลมสีดำ สีดำ ขีด สามเส้น ขีด สามเส้นนะครับ วาดจากขอบตาลงมา วาดจากขอบตาลงมานะครับ วาดวงกลม ขีดวงกลม กลม นะครับ พอดูออกหรือยัง พอดูออกหรือยังครับ โอเค แต่ว่าจากจุดนี้ เส้นโค้งอีกแล้ว เส้นโค้งอีกแล้ว ปึ๊บ นั่นแหละครับ ก็คือที่จะกล่าวคือก็ตัวละครทุกตัวก็เริ่มจากเส้นเส้นเส้นเลขาคณิตทั้งนั้นนะครับ ก็คือตัวนี้ก็เป็นโดเรมอนอย่างที่เรารู้จักกันนะครับ